สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 8 ตุลาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 7 นะครับผม สำหรับวันที่ 7 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 2 กับ 4 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผมก็มา 52 นะครับผมในรอบปกติ และก็ 24 นะครับผมในรอบ 24 ในรอบ เฉพาะกิจนะครับผมและก็ 52 นะครับผมในรอบพิเศษนะครับผม ก็มา 2 รอบนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 8 นะครับผม สำหรับวันที่ 8 แอดมินให้รูดอยู่ที่ 4 กับ 1 นะครับผม สำหรับ 4 ก็จะมี 43 45 46 47 และก็ 49 นะครับผม สำหรับ 1 ก็จะมี 12 14 15 16 และก็ 17 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ 4 กับ 1 นะครับผมความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมก็จะมี 11 22 44 55 และก็ 88 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวก็จะมี 143 846 812 และก็ 917 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ